สวัสดีครับผมพี่ช้างอัยเรศนะครับ วันนี้วันที่ 12 สิงหาคมนะครับ เป็นวันแม่แห่งชาตินะครับ ตอนนี้เราทีมงานพม.แล้วก็เครือข่ายนะครับ มา อยู่ณบริเวณวิหารของหลวงพ่อสำเร็จนะครับณวัดตโนดอำเภอบางกรวยนะครับ ซึ่งวันนี้ มีท่านอธิบดีแรมรุ้งนะครับ พร้อมด้วยท่านดร.ปรีชานะครับ ท่านที่ปรึกษาของอธิบดีนะครับ ท่านหรือเฮียโกนะครับ ซึ่งเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรสาครและประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรสาคร วันนี้ลงพื้นที่ตอนนี้นะครับในเรื่องของข้าวสารและก็น้ำของ บริเวณวิหารของหลวงพ่อสำเร็จนั้นนะครับ ปกติก่อนหน้านั้นนะครับ ก็ชาวบ้านมักจะมาขอพรหรือบนบานจากหลวงพ่อ สำเร็จนะครับ ซึ่งประสบความสำเร็จในอดีตก็ได้บนด้วยน้ำแดงบ้างขนมบ้างของคาวบ้าง แล้วก็จุดประทัดบ้างนะครับพอเอิญท่านเจ้าวาดรูปปัจจุบันนะครับ ท่านเป็นนักสังคมสงเคราะห์นะฮะท่านจบสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ท่านก็มาดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าวาดที่นี่ ท่านก็มีความดำริว่าไหนๆจะบนแล้วก็ขอเปลี่ยนเป็นข้าวสาร แล้วก็น้ำดื่มก็แล้วกันเนาะเผื่อจะได้นำไป ลานำไปแจกจ่ายกับชาวบ้านผู้ที่มีความเป็นอยู่ยากลำบากและกลุ่มเปราะบางนะครับ แล้วก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งเป็นวันดีวันแม่นะครับ ก็ได้มานะครับมีท่านรองบุษยารองอธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุมาด้วยนะครับ ลงพื้นที่กันเต็มวันเลยนะครับ วันนี้ สำหรับวัดตโนดนะครับ หรือที่เขาเรียกกันว่าวัดตโนดหลวงพ่อสำเร็จนะครับ ต้องเพราะว่าที่อำเภอบางกรวยมีวัดตโนด2วัด นะครับ เพื่อไม่หลงเวลาจะ search ดูทาง Google ก็บอกว่า วัดตโนด หลวงพ่อสำเร็จนะครับ ภายในวัดนี้นะครับได้ไม่ได้มุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างวัตถุ มีแต่การบำรุงบูรณะของเก่าที่มีอยู่ให้ดีขึ้น และก็เน้นในเรื่องของการปลูกต้นไม้ ให้ความร่มรื่น เน้นความสะอาด และก็เน้นการมีส่วนร่วมของชุมชนนะครับ วัดนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ วัดนี้ปลูกป่า เป็นวัดกลางเมืองนะครับ แล้วก็ปลูกป่าติดแม่น้ำ นะครับ ติดแม่น้ำต้องขอประทานอภัยไม่มั่นใจว่าแม่น้ำอะไรนะครับ และก็สำหรับท่านที่ สนใจอยากจะมาร่วมทำบุญวัดนี้ ก็พี่ช้างแนะนำเลยนะครับ ว่าไม่ผิดหวังท่านได้บุญเต็มๆ และก็ไม่ผิดไปจากหลักพุทธศาสนานะครับ วันนี้หลังจาก จะนำข้าวสารจากที่ญาติโยมนำมาบนบานไหว้กับหลวงพ่อสำเร็จแล้วเนี่ยก็นำมาแจกให้กับพี่น้องในชุมชนในละแวกใกล้เคียงข้าวสาร1ถุงถุงละ5กิโลพร้อมทั้งน้ำ1แพ็คนะครับแล้วเดี๋ยวสักครู่อธิบดีและ ทีมงานนะครับของกรมกิจการผู้สูงอายุ ก็จะลงพื้นที่ไปเยี่ยมผู้สูงอายุที่อยู่กับบ้านที่ป่วยติดเตียงนะครับ ซึ่งจะมี ถุงยังชีพแล้วก็แพมเพิร์สไปด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีวันแม่ ก็ ทำบุญกันร่วมอนุโมทนาบุญสาธุเราก็ได้บุญด้วยกันนะครับ